เอก เอกสวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับข่าวถอดรหัสครับ สงครามข้อมูลข่าวสารระหว่างไทยและกัมพูชายังคงดุเดือดต่อเนื่อง และล่าสุดดูเหมือนว่าฝ่ายกัมพูชาจะพลาดท่าครั้งใหญ่ จนกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกโซเชียลครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อสมเด็จฮุนเซน ได้โพสต์มิวสิกวิดีโอเพลงปลุกใจที่ชื่อว่าหัวใจนักรบเขมร เพื่อแสดงแสนยานุภาพทางการทหารของตน แต่มีภาพหนึ่งที่โดดเด่นและน่าตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษ จนถูกจับโป๊ะได้อย่างรวดเร็ว อาจารย์รัฐครับ เกิดอะไรขึ้นกับคลิปนี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณเอก เหตุการณ์นี้คือตัวอย่างที่คลาสสิกของปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารที่เกิดความผิดพลาดอย่างร้ายแรง หรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าโป๊ะแตกนั่นเองค่ะ ซึ่งมันสะท้อนอะไรได้หลายอย่างมากกว่าแค่การใช้ภาพผิดๆค่ะ
เรามาดูที่ภาพเจ้าปัญหากันก่อนนะครับ ใน เอ็ม วี ดังกล่าว มีการเผยภาพฝูงบินลำเลียง ซี หนึ่งสามศูนย์ จำนวนมาก กำลังวิ่งอยู่บนรันเวย์ โดยมีการติดธงชาติกัมพูชาไว้ที่ปีกและหางอย่างชัดเจน ดูยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม แต่ภาพนี้กลับถูกชาวเน็ตไทยจับโป๊ะได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ เพราะในยุคนี้การตรวจสอบแหล่งที่มาของภาพทำได้ง่ายมาก ชาวเน็ตพบว่าภาพต้นฉบับที่แท้จริงนั้น เป็นภาพของฝูงบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ของกองทัพอากาศสหรัฐ ในการซ้อมรบที่ฐานทัพอากาศเนลเลส ซึ่งถูกถ่ายไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบ และเผยแพร่อยู่บนเว็บไซต์ Flickr มานานแล้ว ภาพที่ปรากฏใน เอ็ม วี จึงเป็นการนำภาพของกองทัพสหรัฐมาเคลม แล้วใช้เทคนิคตัดต่อหรือ เอ ไอ ในการใส่ธงชาติกัมพูชาเข้าไป เพื่อสร้างภาพความยิ่งใหญ่ทางการทหารค่ะ
คำถามสำคัญเลยครับอาจารย์ ทำไมผู้นำระดับสูงถึงเลือกใช้ภาพที่ตรวจสอบได้ง่าย และเสี่ยงต่อการถูกจับโป๊ะขนาดนี้ เขาต้องการสื่อสารกับใครกันแน่ครับ
เป้าหมายหลักของการโฆษณาชวนเชื่อลักษณะนี้ไม่ใช่คนไทยหรือนักวิเคราะห์การทหารระหว่างประเทศค่ะ แต่คือผู้ชมในประเทศของเขาเองค่ะ ในภาวะที่ความตึงเครียดสูง เขาต้องการสร้างภาพลักษณ์ของกองทัพที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขาม เพื่อปลุกใจคนในชาติและสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้นำ ซึ่งสำหรับผู้ชมทั่วไปในประเทศ ภาพที่เห็นเพียงแวบเดียวก็สามารถสร้างความรู้สึกฮึกเหิมได้แล้ว โดยอาจไม่ได้ตรวจสอบที่มาอย่างละเอียด
แล้วทำไมยุทธศาสตร์นี้ถึงโป๊ะแตกอย่างรุนแรงในครั้งนี้ครับ
เพราะนี่คือความผิดพลาดของการทำสงครามข่าวสารในโลกยุคใหม่ค่ะ ในอดีตรัฐบาลสามารถควบคุมสื่อและนำเสนอภาพอะไรก็ได้ให้คนในชาติเชื่อ แต่ในปัจจุบันที่ทุกคนมีอินเทอร์เน็ตอยู่ในมือ พลเมืองทุกคนคือนักสืบ โอ เอส ไอ เอ็น ที่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้เอง ทีมงานของสมเด็จฮุนเซน ประเมินพลังของโซเชียลมีเดียและการตรวจสอบของภาคประชาชนต่ำเกินไป
เท่ากับว่าจากที่ต้องการจะสร้างภาพให้ดูแข็งแกร่ง กลับกลายเป็นการทำให้ตัวเองดูไม่เป็นมืออาชีพ และไม่น่าเชื่อถือไปแทน
ถูกต้องค่ะ นี่คือผลกระทบย้อนกลับของปฏิบัติการข่าวสารที่ล้มเหลว แทนที่จะสร้างความน่าเกรงขาม มันกลับสร้างความขับขัน และลดทอนความน่าเชื่อถือของทุกข้อมูลที่ออกมาจากฝั่งกัมพูชาหลังจากนี้ เหตุการณ์ฝูงบิน เอ ไอ นี้จึงเป็นบทเรียนที่สำคัญว่าในสงครามข้อมูลข่าวสารยุคปัจจุบัน ความจริงและความน่าเชื่อถือคืออาวุธที่สำคัญค่ะ
เป็นบทวิเคราะห์ที่ทำให้เราเห็นว่า ในยุคที่ทุกคนสามารถเป็นนักสืบได้ด้วยปลายนิ้ว การทำสงครามข้อมูลข่าวสารที่ขาดความรอบคอบ อาจย้อนกลับมาทำร้ายความน่าเชื่อถือของตัวเองได้อย่างไร แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเหตุการณ์โป๊ะแตกครั้งนี้ จะส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของรัฐบาลกัมพูชา ในสายตาคนในชาติ และประชาคมโลกมากน้อยแค่ไหน ร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์ได้ที่ใต้คลิปนี้ครับ และถ้าหากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึกเบื้องหลังสงครามข่าวสารแบบนี้ ผม เอกราช ขอฝาก กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนของคุณได้รู้ทันเกม และที่สำคัญที่สุด กด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องข่าวถอดรหัสของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกตอนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ